วันนี้มาดูชาวกัมพูชาโปรโมทอังกอร์วัดนะคะ โดย Miss World กัมพูชาปี 2022 ได้โพสต์รูปภาพที่เธอนั้นสวมชุดไทยใส่สไบแล้วก็ไปเที่ยวอังกอร์วัด บอกว่าชาวกัมพูชาที่รักของฉัน ฉันภูมิใจในตัวคุณที่ให้ความเคารพ รัก และซื่อสัตย์มาแสดงต่อไปว่าอะไรเป็นของเราในโลกนี้ เพราะฉะนั้นโปรดอย่ากังวลเกี่ยวกับความคิดเห็นที่แสดงการหมิ่นประมาท บิดเบือน และไม่เคารพจากกลุ่มคนบางกลุ่ม มาสอนพวกเขาว่าความเมตตาและศักดิ์ศรีนั้นเป็นอย่างไร และยังระบุอีกนะคะ ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำคือยอมรับวัฒนธรรมของเราให้มากขึ้น แสดงให้โลกเห็นมากยิ่งขึ้น และยืนหยัดอย่างเข้มแข็งและจริงใจ ในแสงสว่างและอาณาเขตของเรา นั่นก็คืออังกอร์วัด ไม่รู้ว่าที่อธิบายแบบนี้ หมายความว่าจะต้องใส่ชุดแบบมีสไบที่ละม้ายคล้ายกับชุดไทยแบบนี้ แล้วก็ยืนยันว่าชุดนี้เป็นวัฒนธรรมของกัมพูชาหรือเปล่า นอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้มีโพสต์อื่นค่ะ โพสต์อีกว่า Vlog เมื่อไปดู Equinox Sunrise ที่อังกอร์วัด เมื่อวันที่ 22 มีนาคม ปี 2024 ที่ผ่านมา เป็นความรู้สึกและประสบการณ์ใหม่ ที่ฉันไม่เคยมีมาก่อน ลองดูคลิปวิดีโอที่ฉันถ่ายมานี้สิ สวยงามมากๆเลย และอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ก็บอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยวัดโบราณ ประติมากรรมอันมีชีวิตชีวา การเต้นรำที่มีชีวิตชีวา อาหารที่มีรสนิยมมากมาย และผู้คนที่ซื่อสัตย์และเป็นมิตร พร้อมกับรอยยิ้มอันอบอุ่น ใครมีอะไรจะแชร์เกี่ยวกับสิ่งที่กัมพูชามีบ้าง แชร์กันมาได้เลย แล้วก็ยังมีโพสต์ต่อไปนะคะ บอกว่ายินดีต้อนรับทุกคนสู่กัมพูชา ฤดูใบไม้ผลิ พระอาทิตย์ขึ้นที่อังกอร์วัด อย่าลืมมาเที่ยวชมปรากฏการณ์อันมหัศจรรย์นี้ โดยภาพส่วนใหญ่ที่ได้ปรากฏออกมานะคะ ก็คือภาพที่ใส่ชุดไทยแล้วก็มีสไบ ซึ่งไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศอะไร แต่ชาวกัมพูชาก็ตั้งใจที่จะทำชุดนี้ให้เป็นชุดประจำชาติของตัวเอง โดยมีชาวกัมพูชาหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะชื่นชมว่าชุดแบบนี้เป็นชุดประจำชาติเขมรดั้งเดิมที่สวยงามมากๆ พวกเราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์และขึ้นมรดกโลกให้เร็วที่สุด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าต่อไปการที่จะไปเที่ยวชมอังกอร์วัดของเราจะต้องใส่ชุดประจำชาติแบบนี้ เพื่อให้ทุกๆคนเห็น ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นว่าวัฒนธรรมของกัมพูชานั้นสวยงามขนาดไหน และล่าสุดนะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียไปเยี่ยมชมอังกอร์วัดที่ประเทศกัมพูชา เขาบอกว่าเขากำลังวางแผนกำลังจะไปเที่ยวกัมพูชา แต่ฉันอยากจะเตือนคุณเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ฉันได้พบมา หากใครคิดว่าจะไปผจญภัยในกัมพูชา จะต้องมีความรู้ที่จำเป็นในการสำรวจถนนที่พลุกพล่าน ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดที่คึกคัก และไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะต้องพบเจอเมื่อไปเยือนกัมพูชา ฉันกำลังจะพูดถึงกลโกงที่แพร่หลายมากที่สุด ส่วนใหญ่จะมุ่งเป้าไปยังนักท่องเที่ยวในกัมพูชา โดยคำแนะนำเหล่านี้จะเป็นวิธีหลีกเลี่ยงให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถตุ๊กตุ๊กไปจนถึงการเที่ยวอังกอร์วัด รีบดูวิดีโอนี้ซะ มันช่วยคุณได้อย่างแน่นอน โดยเขาอธิบายนะคะ ว่าในคลิปวิดีโอนี้ฉันได้อธิบายเกี่ยวกับกลโกงในการเช่ารถจักรยาน ในการคิดค่าโดยสารของรถตุ๊กตุ๊กและการป้องกันการโดนฉกชิงกระเป๋า เขาบอกว่าส่วนใหญ่การที่จะไปเที่ยวกัมพูชา คนส่วนใหญ่มักจะเดินทางไปประเทศไทยก่อน แล้วค่อยเดินทางไปกัมพูชา หรือไม่ก็จะเดินทางไปที่เวียดนามก่อน แล้วก็จะเดินทางต่อมายังกัมพูชา ในกรณีแบบนี้ หากคุณกำลังจะเดินทางไปกัมพูชาแล้วก็จะต้องระวังสิ่งที่คุณอาจจะต้องพบเจอระหว่างข้ามชายแดน นั่นก็คือการคิดเงินเพิ่ม คุณคิดดูนะ ให้คุณพยายามซื้อตั๋วผ่านบริษัทที่มีชื่อเสียง กรณีที่คุณจะนั่งรถข้ามชายแดน หรือว่าจะบินตรงเหมือนผมเลยก็ได้ แต่ว่าขอแนะนำวิธีที่ดีที่สุดก็คือการนั่งเครื่องบิน คุณจะไม่ค่อยเจอการหลอกลวงที่สนามบินหรอก แต่ถึงมีก็น่าจะค่อนข้างน้อยกว่าวิธีอื่น ซึ่งโดยปกติแล้วการเดินทางมายังกัมพูชาด้วยเครื่องบิน เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดแล้ว เพียงแต่คุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการทำวีซ่าเข้ากัมพูชาประมาณ 30 US ดอลลาร์ และโปรดจำไว้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในสนามบินก็แล้วแต่ ห้ามจ่ายเงินให้ใคร ในกรณีที่ไม่ได้ทำวีซ่า ให้จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่เท่านั้น และสิ่งถัดมาก็คือกลโกง หากคุณไปเช่ารถจักรยาน หลายๆคนเวลาไปเที่ยวกัมพูชาชอบเช่ารถจักรยานเพื่อชมเมือง แต่นั่นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เวลาคุณจะเช่ารถจักรยานให้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ แล้วก็ถ่ายหน้าเจ้าของให้เห็นอย่างชัดเจน ว่าคุยกับใครอยู่ พักอยู่ในหอพักที่ไหน เรียกเก็บเงินแบบไหน เป็นเงินดอลลาร์ หรือว่าเงินสกุลอื่น และอย่าไปเช่ารถจักรยานกับใครที่ไม่รู้จักเด็ดขาด แนะนำให้เช่าที่โรงแรม หรือที่พักที่คุณไว้ใจ ถึงแม้ว่าค่าเช่าจักรยานจะไม่แพงมากนัก แต่การเช่ากับทางโรงแรมน่าจะปลอดภัยที่สุด เพราะหากคุณเช่ากับคนที่คุณไม่รู้ หรือว่าไปเช่ากับร้านค้าทั่วไป ที่ดูไม่น่าเชื่อถือ คุณอาจจะต้องเจอกับสิ่งที่มากกว่านั้น เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะคิดเลย ถัดมาคือกลโกงจากรถตุ๊กตุ๊ก นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายๆคนนิยมนั่งรถตุ๊กตุ๊กในกัมพูชา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนจะต้องเจอกับกลโกง เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะคิดเงินประมาณ 10-15 US ดอลลาร์ ขอแนะนำว่าถ้าคุณเรียกรถตุ๊กตุ๊กแล้วจะต้องตกลงกับคนขับให้เรียบร้อย ว่าจะเดินทางจากที่ไหนไปถึงที่ไหน แล้วก็คิดราคาให้เรียบร้อย ตกลงราคากันก่อน อย่าไปคิดราคาตอนถึงปลายทางอย่างเด็ดขาด และอีกอย่างคุณจะต้องดูว่าเขาขับรถวนไปวนมาหรือเปล่า เพราะว่านั่นอาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินค่าตุกๆเพิ่มเติม ยกตัวอย่าง ถ้าคุณจะไปอังกอร์วัดจากโรงแรมของคุณอาจจะมีระยะทางประมาณ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ถ้าหากคุณไม่ได้ตกลงกับคนขับตุ๊กๆ แล้วก็เขาจะพาคุณวน แล้วก็ขับไปประมาณ 5-7 กิโลเมตร กว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งนั่นทำให้คุณต้องเสียเงินเพิ่มเติมอย่างแน่นอน หรือไม่คนขับรถก็จะไม่พาคุณไปส่งที่จุดหมายปลายทาง แต่เขาจะปล่อยให้คุณลงที่จุดอื่นแทน แต่ถัดมาเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นั้นพบเจอนั่นก็คือการฉกกระเป๋าหรือว่าแย่งเงินของคุณไป โดยส่วนใหญ่คนท้องถิ่นมักจะทำให้คุณเสียสมาธิ หรือไม่ก็มีคนมุงอยู่ใกล้ๆคุณ ขณะที่คุณนั้นกำลังถือกระเป๋าอยู่ ช่วงกลางวันอาจจะไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เท่าไหร่นัก แต่จากประสบการณ์ที่ได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่เคยโดนฉกกระเป๋า เขาบอกว่าเหตุการณ์นั้นมักจะเกิดขึ้นหลังเวลา 4 โมง เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินหรือไม่ก็จะสังเกตจากนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยจากการเที่ยวมาทั้งวันที่ออกมาจากอังกอร์วัด แล้วก็จะใช้จังหวะนั้น ดึงกระเป๋าของนักท่องเที่ยวออกมา ซึ่งนี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ผมอยากจะบอกพวกคุณ หากคุณกำลังวางแผนที่จะมาเที่ยวอังกอร์วัด แต่ขอบอกเลยว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่สวยงามมาก คุณสามารถมาชมอังกอร์วัด ซึ่งเป็นโบราณสถาน เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สวยงาม และมีขนาดใหญ่ติดอันดับโลก มีนักท่องเที่ยวมากมายจากทั่วโลก นิยมมาที่กัมพูชา และจะต้องมาชมอังกอร์วัดให้ได้สักครั้งในชีวิต เพราะที่นี่เป็นดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ โดยในคลิปวิดีโอรีวิวนี้นะคะ ก็ได้มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับชาวอินเดียคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์ที่คุณบอกมาเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีที่ไหวตัวทันก่อน ถึงแม้จะเสียเงินไป แต่ก็เสียไม่มาก และก็มีหลายคนนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็บอกคล้ายๆกันว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แต่ว่านักท่องเที่ยวจะต้องรู้จักแล้วก็ระมัดระวังให้ดี ควรศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ จะได้มั่นใจว่าไม่โดนหลอกอย่างแน่นอน แต่ว่าการไปเที่ยวกัมพูชานั้นไม่ใช่กลโกงระหว่างที่เดินทางไปเที่ยวอังกอร์วัด หรือว่าเดินตามตลาดนัดเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะเดินทางเลือกที่พักโรงแรม หรือว่ารับประทานอาหาร ควรจะเลือกร้าน หรือว่าผู้ให้บริการที่มีความน่าเชื่อถือ หรือสามารถเรียกแอปพลิเคชันที่คุณนั้นไว้วางใจได้ว่าจะไม่เกิดอันตรายกับตัวคุณเอง